นี่คือรายการ The Practical Zoomtopia Podcast พบกับผม ดรพี นะครับ รายการของเรานะฮะจะพาผู้ชมผู้ฟังนะครับ ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของแขกรับเชิญนะฮะ เราจะได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆ ผ่านเรื่องราวของพวกเขากันนะครับ และในวันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญที่น่าสนใจอีกท่านหนึ่งเช่นกันครับ
The Practical Zoomtopia Podcast, the people stories for your life.
อันนี้ผมก็อยู่กับท่านประธานหรือว่าอาจารย์เสกของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยติดตามเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่มาสัก สองสาม ปีเนี่ยต้องต้องได้เจออาจารย์เสกแล้ว เพราะอาจารย์เสกเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมดำเนินรายการใน The Practical Point of View นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆในพื้นที่ของเรานะครับ และวันนี้ผมก็ให้เขามาแฉแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจในชีวิตเช่นกัน สวัสดีอาจารย์เสกครับผม
ครับ สวัสดีครับ
มีคนเขาก็อาจจะงงนะทำไมผมเรียกประธานบ้าง เออเรียกอาจารย์เสกบ้าง
น่าจะเป็นประธานกฐิน
จริงๆมันมี <laughs> คือด้วยความสนิทกันนี่แหละ เราก็จะมีมุกแซวกันเรื่อยๆนะ แล้วก็แกเป็นคนที่ผมรู้จักในครั้งแรกนะครับ หลายปีก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ถ้าน้องๆได้เจอนะครับ ได้เห็นก็จะรู้สึกไม่ต่างจากผมนั่นแหละ ก็เป็นคนที่สนุกสนานนะครับ ดูเป็นคนที่ไม่มี ดูเหมือนเป็นคนไม่เคยเจอเรื่องอะไรเลวร้ายมาก่อนเลย แล้วก็อารมณ์ดีตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไร ผมยังไม่เคยเจอว่าแกโมโหใครเลยนะ แกอารมณ์ดีตลอดเวลาเลย แต่ผมเชื่อว่ากว่าจะเป็นแบบนี้ได้มันต้องมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจแน่นอน อาจารย์เสกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอ ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ถ้าเด็กๆ เด็กๆเป็นคนขี้อายนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นคนใจเย็นไหม เด็กๆเป็นคนขี้กลัวมากกว่า โตมานี่แหละ ก็ ก็ยังเป็นคนขี้กลัว แล้วเป็นคนที่แบบเป็นคนแบบขี้ตื่นเต้น
เดี๋ยวผมผมต้องถามอาจารย์เสกก่อนเผื่อทุกคนนึกภาพตามเราไม่ออกเนาะ ปัจจุบันอาจารย์เสกทำงานประเภทไหน
ก็ปัจจุบันก็ต้องเป็นงานที่บริหารคนครับ กับงาน Operation บริหารคนแล้วก็บริหารงาน ทำงานตาม เค พี ไอ แล้วก็บริหารคนให้ ให้ทำงานให้ได้ตาม เค พี ไอ อันนี้คืองานหลักผมเลย
งานด้านนึงก็เกี่ยวกับคนเยอะไม่ใช่เหรอ
คนเยอะแล้วก็เกี่ยวกับสาธารณะด้วย แล้วที่สำคัญอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำงานด้วยความซีเรียสด้วย เพราะเป็นเรื่องความปลอดภัย บางอย่างเนี่ยมันต้องเข้มงวดหน่อย บางอย่างก็ต้อง ต้องเคร่งครัด และต้องตรงตามกฎตามระเบียบอะไรพอสมควร ซึ่งจริงๆขัดกับบุคลิกผมนะ เพราะบุคลิกผมเป็นคนที่แบบสบายๆ
อืม
ชิลๆ
พอมาฟังเรื่องราวอาจารย์เสกบอกว่าเป็นคนไม่กล้าแสดงออกไม่ค่อยพูดเนี่ย แต่มันสวนทางกับชีวิตตอนนี้มากเลย คนคนหนึ่งเนี่ยที่เวลาเขาเติบโตมาแล้วเขาไม่ได้ กล้าแสดงออกหรือกลัวเนี่ย ซึ่งมันมีหลายคนที่เป็นแบบนี้ เขา เขาก้าวข้ามตรงนี้ได้ยังไง
ถามอย่างงี้อยากอยากพูดเรื่องนี้มากพอสมควร เพราะถ้าถ้าถ้าพูดเรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะเป็นตัวอย่างได้นะเออไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ แต่ว่าเป็นตัวอย่างได้ เดี๋ยวจะอวยตัวเองไปนิดนึง คือเด็กๆเนี่ยเราเราเป็นคนที่ขี้กลัวมาก แล้วก็ตื่นเป็นคนที่แบบทำอะไรก็สั่นไปหมดอ่ะ คือเวลาเราเรียนหนังสือนั่งอยู่ในห้อง เวลาครูจะถามหรือเวลาที่เราจะต้องตอบปัญหาอะไรกับครูกับหน้าชั้นเงี้ย ต้องยกมือเงี้ย จะไม่เคยกล้าที่จะยกมือตอบ แล้วก็เวลาที่ถูกให้ให้ทำอะไรเนี่ย ก็จะ เอ่อ ที่ต่อหน้าคนเนี่ย ก็จะไม่ไหวอะ คือมันสั่นอะ แล้วมัน control ตัวเองไม่ได้ เป็นอย่างนั้นมาตลอดเลยนะ เป็นมาจน จนโต จนโตเลยจริงๆ
อืม
ทีเนี้ย ด้วยความที่ชีวิตมันเลือกอะไรไม่ค่อยได้นะ เราตอน ตอนมัธยมเนี่ย เราเรียนหนังสือแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราเรียนจบมสาม แล้วเราต่อมสี่ มห้า มหก เนี่ย เราไม่น่าจะ เอนทรานซ์ติดอะ เอาง่ายๆ เพราะสมัยก่อน
อืม
เอนทรานซ์มัน มันโหดมาก เราก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเอนทรานซ์ติดอะ เราก็เบนเข็มไปเรียนช่างกลเว้ยตอนนี้
โอ้ มันแทบจะขัดกับบุคลิกเลยนะ ไม่ค่อยพูดไม่กล้าแสดง
อ่า
ไปเรียนช่างกลอีกเว้ย
เฮ้ย ผมไป ไปสมัครเรียนวันแรกนะ หน้าโรงเรียนตีกันพอดีเลย <chuckles> แล้วเราเข้าใจไหม เราเป็นเด็กหัวเกรียนติ๋มๆอะ ไปกับแม่
อืม
เออ แล้วหน้าโรงเรียนมันตีกันเรา เฮ้ย เอ้ย จะเรียนได้เหรอวะโรงเรียนนี้ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่มันเป็นธรรมดาของช่างกลนะ เออ แล้วเราก็พอ พอไปเรียนที่นั่นอ่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเด็กมันเกเรมาก อ่า เราก็ถือเป็นเด็กเรียนดีนะ ในโรงเรียนช่างกลนะ เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนเรียนไม่เก่งหรอก แต่พอเราไปอยู่กับกลุ่มเด็กที่เกเรบ้างพอสมควรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นมาทันที แล้วก็
อืม
<chuckles> มัน มันมีบางอย่างที่มันเริ่มมีความเปลี่ยนแปลง แล้วมันเหมือนว่ามันสร้างความมั่นใจให้เรา ผมว่าสังคมอ่ะ ความที่เราเด่นมาบ้างพอสมควร อย่างเช่น เราเรียนหนังสือได้ดีกว่าคนอื่น เราตอบคำถามอะไรได้เก่งกว่าคนอื่น ความกล้ามันก็จะเริ่มมา นั่นน่ะมันก็จะเริ่มเปลี่ยน แล้วพอไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราได้ทำอะไรหลายๆอย่างที่มัน เอ่อ เด็กธรรมดาเขาไม่ค่อยได้ทำกันเนาะ เอาง่ายๆ เด็กช่างกลน่ะ เราก็รู้อยู่ว่ามันก็มีเกเรอะนะครับ แต่เราก็ไม่ถึงกับขนาดหนักนะ แต่ว่ามันก็เกเรบ้างพอสมควร แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ยัง ยังรับได้อยู่ มันก็เลยมีความกล้าอะไรที่มามากขึ้น มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาบ้างพอสมควร คือเหมือนว่ามันมีความเจ๋งขึ้นมาบ้าง <chuckles> ณ ตอนนั้นนะ ผมว่านะ นี่ผมวิเคราะห์นะ แต่ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แต่เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเริ่มที่จะกล้าเล่นกับเพื่อน กล้าที่แบบกระโดดถีบ กระโดดเตะกันอะไรอย่างเงี้ย ตบกระบาลอะไรอย่างเงี้ย ด่าพ่อล่อแม่กันเนี่ย เรา เราเริ่มกล้าขึ้นมา มันก็เลย ไอ้ ไอ้ตัวความที่เป็นเด็กที่แบบติ๋มๆ ขี้อาย ขี้กลัว มันก็ค่อนข้างที่จะหายไป เออ
สังคม สิ่งแวดล้อมมี ส มีส่วนไหม ทำให้เราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น?
แน่นอนแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นอย่างเดียวมันอาจจะเปลี่ยนทางที่แย่ลงด้วยก็ได้มันก็มีการชักจูงไปในทางที่ไม่ดีเหมือนกันแต่เราก็โชคดีที่เรามีพื้นฐานครอบครัวที่ดีไง
อืม
เออเราก็มีเออคือเราก็มีพ่อแม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะเออผมเป็นคนที่เรียนช่างกลก็จริงนะผมไม่เคยสูบบุหรี่นะถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่เคยสูบบุหรี่
อืม รอดมาได้ยังไง?
อ่า ทั้งทั้งที่ที่บ้านก็พ่อผมก็สูบบุหรี่แต่พ่อผมเลิกเลิกแล้วตอนผมโตคือเรารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะที่ที่เราไม่สูบเพราะว่าหนึ่งคือแม่บอกว่าเฮ้ยอย่าเรื่องบุหรี่นี่อย่าสูบนะอะไรเงี้ยเพราะแม่คงเหม็นที่พ่อสูบแหละแล้วพอผมเริ่มโตมาเนี่ยเริ่มมาถึงน่าจะเป็นประถมปลายๆนะพ่อก็เลิกสูบบุหรี่พ่อเลิกให้เห็นเลยเห็นชัดเจนพ่อเลิกเออเราก็เลยรู้สึกว่าบ้านเราเป็นบ้านปลอดบุหรี่แล้วที่สำคัญนะเราสามารถเข้มแข็งที่จะแบบทนการชักชวนของเพื่อนได้คือเพื่อนพยายามบังคับผมแบบคือตอนนั้นเราเริ่มมีความรู้สึกว่าเราอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงไปกับเพื่อนเราเราไม่จำเป็นต้องพลิ้วไปกับเขาเพื่อนกินเหล้าเราก็ไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ไม่ต้องสูบบุหรี่ก็ได้แต่เหล้ากินนะเพราะว่าตอนนั้นกินเหล้าเยอะเหมือนกัน
เออนั่นทำยังไง? อืม อืม
เออนั่นแหละก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็สามารถที่จะปฏิเสธเพื่อนได้เพื่อนบังคับนะจับคือเข้าใจไหมเด็กมันกลัวมันจะหามหามจับบังคับสูบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบบูลลี่กันเงี้ยเออทำไมมึงไม่สูบวะคนอื่นก็สูบกันหมดอะไรเงี้ยมึงกระจอกอะไรเงี้ยนะครับแต่เราก็บอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะไม่เห็นจำเป็นเลยเราไม่ชอบเราก็ไม่สูบแค่นั้นเองเออก็เลยก็เลยผมก็ยังยังไม่สูบมันจนถึงทุกวันนี้นะคือพอ
ครับ ไม่กลัวเขาบอกว่า เฮ้ย เหมือนสมัยวัยรุ่นนะ ผมว่ายุคนี้ก็เป็นประเภทว่า Anti ไม่ให้เข้าพวก เฮ้ย ไม่ใช่พวกกูเสก อะไรเงี้ย มึงแบบแปลกแยก กูต้อง
เออ
มึงออก เงี้ย เราไม่กลัวตรงนั้นเหรอ?
ก็ก็ต้องยอมรับว่าเออเด็กอ่ะมันมีหลายกลุ่ม
ครับ
เออเราก็ไม่จำเป็นกลุ่มไหนเข้าไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าคือมันมันมีหลายกลุ่มจริงต้องยอมรับว่าในกลุ่มเพื่อนเนี่ยมีหลายกลุ่มแต่ว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าในการไปทำกิจกรรมเนี่ยเอ่อที่เป็นกิจกรรมส่วนตัวเนี่ยบางคนเนี่ยก็ก็ก็เขาก็ไปกลุ่มของเขาเขาก็มีอ่าพวกขี่มอไซค์นะก็จะมีแก๊งมอไซค์อย่างเงี้ยก็เขาก็เขาก็จะไปของเขาใช่ไหมส่วนผมก็จะมีแก๊งของผม
อืม
ก็ไปของผมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นคนละแนวทางกันเอ่อบางครั้งอาจจะมาจอยกันบ้างคือกลุ่มมันก็จะค้านไปค้านกันมามันก็คือดีกรีของความรุนแรงของในแต่ละกลุ่มอ่ะมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นกลุ่มไหนที่บางทีมันมันโหดไปบางทีชวนกันไปตีเงี้ยเราก็ไม่ไป <laughs> เรากลัว
อืม เรื่องเรื่องนี้นะ
อะไร
ผมว่าสำคัญนะครับ น้อง ๆ ที่ฟังอยู่นะ ผมว่าถึงแม้จะดูเป็นเรื่องดูแล้วมันไม่ ไม่ผิดแปลกอะไร แต่ว่า ณ ถ้าเราวัยตอนเรายังเป็นเด็กนะ ผมว่าก็ ก็มีความยากสำหรับทุกคนเหมือนกันที่จะกล้ายืนหยัด แบบว่ารักษาสิทธิ์ตัวเองว่าเราไม่อยากทำอะไร ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากอะเราจะเจอปัญหาคือเรากลัวเพื่อนไม่โอเคกับเรา กลัวเพื่อนไม่ให้เข้าพวก
ถูกครับ
เงี้ย แล้วพอพวกลากมากไปความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะ สังคมปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้อยู่เยอะเหมือนกัน
เอ่อต้องยอมรับนะครับว่ามันยากมากในการที่จะจะปฏิเสธเพื่อนกลุ่มใหญ่นะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันทำได้ถ้าเราเคารพตัวเองมากพอเรา
อืม
เราเรารักตัวเองมากพอมันทำได้นะครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมมา เอ็ม บี เค มากันเอ่อน่าจะประมาณเกือบสามสิบคนเนาะแล้วใส่ชุดนักเรียนนักนักเรียนนี่แหละนักเรียนช่างกลนี่แหละมาเป็นฝูงเลยมาถึงทุกคนก็จะแบบต้องสูบบุหรี่อ่ะ <laughs> คุ้มกันไปหมดเลยเฮ้ยมีผมอยู่คนเดียวที่ไม่สูบผมตลกมากเลยแล้วทุกคนพยายามนะพยายามแต่ว่าเออเราก็บอกก็ไม่เป็นไรแต่แต่เพื่อนก็เข้าใจนะจริงๆสังคมจริงๆในในในเด็กไม่รู้ดิในในกลุ่มเพื่อนผมอะเขาก็เข้าใจเออถ้าเราไม่เขาก็ไม่เราปฏิเสธจริงๆมันก็ก็คือก็จบไปแค่นั้นเองเขาก็ไม่ยื้อต่อเปลืองบุหรี่เขาด้วย
ดู ครับ ดูเหมือนมันเป็นอย่างงี้นะ อันนี้นะใน ในภาพของการเป็นวัยรุ่น ผมว่าทุกยุคทุกสมัยคล้ายกัน อย่างผมมีลูกชายก็เหมือนกัน เพื่อนจะท้าทายเราก่อนว่าเราอะแหยงหรือเปล่า ถ้าเราเป๋เขาครอบงำเราได้ เสร็จเลยนะ
ถูกครับถูก
อา แต่ถ้าพวกเราเนี่ยไม่เอาเว้ย สู้เว้ย มันก็ปล่อยนะ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เลิกคบเราหรอก แต่มันก็รู้ว่าไอ้นี่มันไม่เอาไง
การที่เราไม่ทำตามเขาไม่ใช่เราเป็นคนไม่เก่งไม่ใช่เราเป็นคนไม่ดีต้องยอมรับตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนคือการที่เราไม่ได้พลิ้วไปกับเพื่อนอ่ะเราไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่เราเป็นคนไม่เก่งนะคือผมเด็กอ่ะวัยรุ่นอ่ะมันต้องการการยอมรับเขารู้สึกว่าเขาทำอย่างนั้นแล้วมันได้รับการยอมรับเราก็ต้องยืนยันในจุดยืนของเราหรือว่าในตัวตนเราว่าเฮ้ยเราก็เจ๋งเว้ยเราก็ไม่ยอมหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วพอเรียนจบมารู้ได้ไงว่าเราจะต้องเป็นยังไงต่อไป
มีจุดพลิกอยู่นิดนึงคือตอนปวชสามเนี่ยคือเราเรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งนะคือเรียนได้แหละเรียนได้พอสมควรแหละแต่ว่ามันไม่สามารถจะสอบเข้าสถานที่เรียนรัฐบาลดีๆได้ในระดับในระดับความรู้ของเราณตอนนั้นกับกับพื้นที่สำหรับให้เราไปอยู่ให้เราสามารถเข้าไปเรียนได้อะมันไม่เพียงพอมาถึงสำหรับเราณตอนนั้นทีเนี้ยพอช่วงมเอ่อปวช
อืม
สาม เทอมสุดท้ายเนี่ย ผมก็คิดที่อยากจะเข้าสถาบันที่มีชื่อเสียงที่เป็นระดับต้นๆของของประเทศอะนะ เราก็ดูแล้วว่าเราไม่น่าจะได้ แล้วบังเอิญวันนั้นน่ะ ในห้องเด็กมันเล่นกันเล่นกันมาก แล้วอาจารย์ก็มาด่า มีอาจารย์คนหนึ่ง
อืม
ห้องมีห้าสิบคนนะ เป็นโรงเรียนช่างกลเอกชนห้าสิบคน อาจารย์เรียกตี <laughs> หวด หวดตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่ห้าสิบ
โอ้
หวดอ๋อหวดคนละสองสองเอ่อสามทีป้าบป้าบป้าบโชคดีผมอยู่กลางๆ แกเริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มไปไม่ค่อยไหว
อืม
แล้วมันแล้วความซวยของไอ้พวกเลขที่ต้นๆคืออะไรรู้ป่ะอาจารย์บอก
ครับ
โอ้ยกูตีพวกมึงไม่ไหวแล้วเว้ยหยุดแค่นี้ไอ้ข้างหลังรอด
อ้าว
<laughs> แต่ผมโดนนะผมโดนไป ทีนี้แกก็ด่า แกเทศอยู่ ช่วงเช้าเนอะแกบอกเฮ้ยมึงโตกันแล้ว พวกมึงจะทำอะไรกินพูดตามภาษาของอาจารย์ที่สอนเด็กช่างกลนะพวกมึงแม่งเป็นอย่างงู้นอย่างนี้มึงคิดถึงพ่อแม่คิดถึงใครบ้างไหมมึงจะเป็นอย่างนี้เหรอมึงจะจบไปเป็นเรียนจบไปเป็นกุ้ยอยู่ข้างถนนเป็นโจรเป็นอะไรแกก็ด่าด่าด่าอยู่นั่นนะเฮ้ยเราก็เข้าใจนะปรากฏว่าเทอมเทอมหลังเนี่ยของปวชผมไม่เรียนหนังสือเลย
อืม ครับ
เออผมอ่านหนังสือของมสี่ ห้า หกอ่านคณิตศาสตร์อ่านฟิสิกส์อ่านสมัยก่อนหนังสือที่สำหรับสอบเข้าของเอ้ยมันจะรวมของมสี่ มห้า มหกมันจะรวมทุกบทมันจะเล่มหนาๆประมาณพันหน้าเล่มหนาประมาณดิกชันนารีแต่เล่มใหญ่ใหญ่ขนาด
อืม
เอ สี่ เนาะผมทำโจทย์คณิตศาสตร์ทำโจทย์ฟิสิกส์ทำทั้งหมดเพื่อจะเข้าไปสอบเข้าเข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเออแล้วในสุดผมก็เฮ้ยมันจากการที่เราไม่รู้เรื่องโทษนะไม่รู้เรื่องห่าอะไรเลยเนี่ย
อืม
เออแต่เราขยันอยู่เทอมนึงอ่านอยู่อย่างนั้นอ่านวนไปวนมาจากอ่านด้วยตัวเองนะอ่านวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาอยู่งั้นนะเทอมนึงเรื่องเรียนก็ก็เรียนไปแต่เราไม่ไปสนใจอะไรมากระหว่างนั้นเราก็มานั่งทำโจทย์นั่งทำแบบฝึกหัดจากเออวิชาวิชาช่างที่จำเป็นที่ต้องใช้สอบเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ก็สามารถที่จะทำความเข้าใจกับมันเองแล้วก็สามารถไปสอบเรียนต่อได้เออก็ไปก็ไปติดนะแต่ก็เป็นติดเป็นเด็กปวสโอ้ยคราวนี้มันเลยครับพอเป็นปวสโรงเรียนสถาบันที่เป็นของรัฐบาลแล้วแบบว่าเขาให้ให้เสรีภาพเด็กเพราะเขามองว่ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วครับผมก็พลิ้วเลยครับเทอมแรกโปรฮะ
อืม อืม อา โปรเสีย
โปซะ โอ้โห คือมันเป็นเด็กระดับที่เขาเก่งๆเนาะ ระดับประเทศเขามากันจากวิทยาลัยเทคนิคต่างๆ เขาก็มารวมกัน ไอ้เราก็เป็นเด็กช่างกล ที่แบบ บังเอิญว่าสอบด้วยการอ่านหนังสืออะ เอาง่ายๆ
อืม
เออ อันนี้จำเป็นนะ สอบติดด้วยการอ่านหนังสือ เข้าไปเรียนแล้วลำบากนะ ผมบอกเลย เพราะฉะนั้นนะ ใครมีเวลาเรียนก็เรียนซะ โอ้โห พอเข้าไปเรียนมัน มันยากมากอะ แล้วเราแบบ เออ เทอมแรกเราก็ติดโปรไป เทอมสองก็โปรต่อครับ แล้วก็ไปผ่านเอาเทอมสามเทอมสี่ จบมาด้วยเกรดสอง สองกว่า สองจุด
<chuckles>
สองจุดเท่าไหร่ไม่รู้ สองจุดสองหก หรืออะไรประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเด็กที่เก่งพอสมควร แล้วก็ช่วงนั้นนะเป็นช่วงปวสก็เริ่มทำงานละ ย้อนกลับมาว่า เอ๊ะ แล้วเราเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหม คำตอบคือเปลี่ยนแปลงเยอะมาก ช่วงที่เรียนช่างกลมันได้เรียนรู้ของการที่เราแบบว่าต้องต่อสู้ ต้อง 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 กล้าที่จะคุยกับเพื่อน กล้าที่จะต่อต้านเพื่อน เอ่อพอมาช่วงปวสเนี่ย
อืม
มันเป็นช่วงของการเรียนที่ทำกิจกรรมเยอะ พอผมไปเป็นเด็กกิจกรรมปุ๊บเนี่ย
อืม
ความมั่นใจในตัวเองมันมาเยอะนะ แต่เรียนหนังสือยังไม่เก่งนะ แต่คือเคยเห็นไหมเด็กกิจกรรมที่มันเรียนแย่
เออเก่งกิจกรรมเพื่อนเยอะ
ทำแต่กิจกรรมอะ เออผมทำ
เออ
ทำหมดอะ ขายเสื้อ ทำสมุด ขาย ขายนู่นนี่นั่นอะไร ผมทำหมดอะ เงินเข้าแผนกอะไรเงี้ย แผนกที่เราเรียนอะนะ เออ อะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็ ก็ช่วยกับเพื่อนๆ เพื่อนๆทุกคนเขาก็ทำกิจกรรมนะ แต่เขาเรียนได้ดี เฮ้ย แต่ผมอะ ทำแต่เรียนได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าพื้นฐานเราไม่ดี แล้วเราก็เป็นคน
อืม
อืม มักจะ มักจะพูดอยู่เสมอว่าเราเป็นคนขี้เกียจเรียน เป็นคนไม่ชอบเรียน เออ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นก็มีการทำงานไปด้วย ก็เริ่มทำงาน เขียนหนังสือนะครับ เป็นคอลัมน์เลยนะครับ ลงหนังสือลงนิตยสาร แล้วก็คือวิธีการสมัยก่อนก็คือว่า เขาจะมีเป็น นิตยสารต่างประเทศมาให้เรา ให้เราอ่าน
อืม
เราก็อ่านแล้วเราก็สรุปเป็นภาษาไทยแล้วก็เขียนขึ้นมา ตามโครงนั้น มันก็จะออกเชิงวิชาการนิดๆนะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิชาที่เราเรียน เออ เป็นเป็นเชิงช่างอะนะ
อืม
เป็นนิตยสารที่เป็นเชิงช่าง เราก็เขียนแล้วก็ โอ้ย ก็มีรายได้นะ สมัยก่อน โอ้โห ผม ผมยังสงสัยว่าแถวนี้ เดี๋ยวนี้ทำไม นักเขียนมันได้เงินต่ำจัง เมื่อก่อนผมเขียน
น้อย
เออ เมื่อก่อนผมเขียนนะ นิตยสารเนี่ยนะ หน้าหนึ่งเนี่ย รูป มีรูปมีอะไรด้วยหน้า สี่ร้อยห้าสิบ นะ
โอ้โฮ สี่ร้อยห้าสิบ ตอนนั้นทองบาทเท่าไร?
อืม หลักพันน่ะ
สี่ห้าพัน มั้ง ทองนั้นน่ะ
น่าจะเออ ใช่ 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 น่าจะประมาณ ผมมีรายได้จากงานเขียนหนังสือลงนิตยสารเนี่ย เออ มันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม เล่มนะ
อืม
เดือนหนึ่งอะผมได้ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนี่ยผมได้แน่นอน เออ ตอนปวส และปริญญาตรีนะ ผมได้แน่นอน ก็เดี๋ยวนี้ผมเคยลองไป search search ดูที่เขาเขียนในอินเทอร์เน็ตในอะไรหน้าไม่ถึงร้อย <chuckles>
เออ
คือเดี๋ยวนี้มันเกิดนะ แต่เดี๋ยวสมัยก่อนมันหาหายาก เพราะมันมันมันไม่มีอะไรที่เป็นสื่อออกมาเยอะ นั่นแหละ ผมก็เรียนไปด้วย เรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย ทำกิจกรรมไปด้วย ช่วงปวสก็เป็นช่วงที่แฮปปี้พอสมควร เพราะมีเพื่อนที่เพื่อนที่ดี เพื่อนที่น่ารัก นะครับ แล้วก็ เอ่อ แต่ช่วงปวสจะเป็นช่วงที่กินเหล้าเยอะ แต่มันเป็นการกินเหล้าสนุกสนานเฮฮา ไม่ได้กินเหล้าตีกันเหมือนปวชเว้ย เออ มัน มันก็จะต่างกันอีกแบบนึง เออ มันก็เป็น เป็น เป็นแบบ สานสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มีเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็เป็นสังคมที่ดีสังคมหนึ่ง เพราะมันเริ่มเป็น เป็นสังคมที่แบบว่า อ่า มันอยู่กับเพื่อนค่อนข้างมาก ไม่ได้อยู่กับบ้านเท่าไหร่อะไรเงี้ย ไปหอเพื่อนไปอะไรเงี้ย พอ พอจบตอนนั้นเนี่ย ก็คิดที่จะ จะทำงานแล้วล่ะ เพราะว่า มันต้องหาเงินอ่ะ เพราะ
อืม
จริงๆค่าเรียนเราแค่เทอมละ สองพัน กว่าบาท ผม ผมก็หาเงินเรียนเองนะ เออ ก็ได้
ครับ
ค่าเทอม เออ เรียนเองอะไรเงี้ย จนตอนจบปวสก็ไม่ ไม่ได้คิดจะต่ออะไรมากมายอะไรเงี้ย แล้ว มันมีคณะอยู่คณะหนึ่ง ซึ่ง เราคิดว่าเรา เราไปเรียนได้ แต่เราไม่อยากเรียน
อ้าว ทำไมอะ?
มันเป็น มันเป็นคณะครุศาสตร์ที่เป็นสายวิศวกรรมใช่ไหม
อืม
เออ ก็ จำวันจำที่ผมเล่าเมื่อสักครู่ได้ไหม คือที่อาจารย์บอก อ่าที่อาจารย์เขามาด่าในห้อง
ครับ
ณ วันนั้นผมคิดว่าคนเป็นครูนี่แม่งแบบชีวิตมันแย่มาก
อืม
ต้องมาเจอกับเด็ก
อือ
ประมาณแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วไอ้คณะที่ผมมองอยู่ว่าจะไปเรียนต่อเนี่ย มันก็เป็นคณะที่เป็นสอนครู สอนให้เป็นครูมาสอนช่าง <laughs>
อา
เออ แต่ว่า เอาไงได้ว่ามันมีรอบค่ำมา เราทำงานนี้
อืม
เออ มันมีรอบค่ำแล้วมันเป็นคณะที่คนเรียนไม่ค่อยจบด้วย เออ แล้วก็ แล้วมันเรียนสามปี เรียน เป็นเรียนรอบค่ำ
ครับ
แล้วก็ทำ เราก็ทำงานกลางวัน เราก็ไปทำงานบริษัท
อืม
แล้วก็บ่ายเย็นตอนบ่ายก็รีบกลับมาเพื่อมา มาเรียนรอบค่ำ เออ เราก็คิดว่า เอ้ย ตอนแรกอะฝันว่าจะไปทำงานอะไรนะ แท่นขุดเจาะ สมัยก่อนเขารับเด็กปวสนะ แท่นขุดเจาะน้ำมันอะไรเงี้ย
ครับ
เออ ก็อยากจะไปทำ
รวยเลยอะ
เออ อยากได้ อยากได้ยินเขาบอกว่าทำงาน ยี่สิบเอ็ด วันกลับขึ้นฝั่ง ยี่สิบเอ็ด
อืม
วัน รุ่นพี่ก็มาเล่า โอ้ย ได้ตังค์เยอะแยะ นู่นนี่นั่น นั่งเฮลิคอปเตอร์กลับอะไรเงี้ย โห โคตรอยากไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนั้น ปีนั้นเขาเลิกรับปวสพอดี
อ้าว
<laughs> เขารับปริญญา แล้วก็เลยแบบ คือถึงเขารับปวสผมก็ไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าเลย ก็ไม่เป็นไร ก็ ก็สรุปก็คือเราก็มาสอบเข้าเรียนต่อที่เป็นคณะครุศาสตร์สาขาที่เป็นวิศวกรรมไฟฟ้า
อืม
นะครับ ผมเอกอิเล็กทรอนิกส์ ตามสาขาช่างกลที่เรียนมา
อืม
ก็ เออ เราก็มาเรียน เรียนรอบค่ำ เลิกเรียนก็สามทุ่ม เช้าเราตื่นตีสี่ตีกว่าๆ
อืม
นั่งรถเมล์ไปทำงาน ทำงานแปดโมง
อ๋อ
แล้วก็สี่โมงเย็นขอเขากลับก่อนเวลา คือทำงานไม่เต็มเวลานะ เลิกสี่โมงเย็น
อืม
สี่โมงเย็นก็นั่งหัวรถเมล์มา แล้วก็มาเรียนต่อรอบค่ำ แล้วก็วันเสาร์ก็ไปเรียน อย่างเงี้ย แล้วคณะเนี้ยมันเช็คชื่อ ผมเกลียดมากเลยการเรียนที่ต้องเช็คชื่อเนี่ย
<chuckles>
มันโดดไม่ได้
อืม
<laughs> เช็คชื่อมันต้องไปทุกวัน เขารู้ศาสตร์ไง เขาต้องการสอนคนไง ให้มีวินัย เออ
อืม
แล้วก็ ก็ไปเรียน ก็เรียนที่ครุศาสตร์ หลักสูตรสามปี อ่า ปวสต่อเนื่องนะ เรียนสามปี ไปจบเอาสามปีครึ่ง นักเรียนมียี่สิบห้าคน จบสิบสามคน ผมจบคนที่สิบสามพอดี
อืม
<laughs>
อา
เทอมแรกเหมือนเดิม ติดโปรเหมือนเดิม
เป็น concept ใช่ไหม เป็นคอนเซปต์
<laughs> เป็น concept เป็น concept แล้วก็เทอมสองโปรต่อเหมือนเดิม บางตัว F สองครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ นั่นแหละ ก็ ก็จบมาเท่าไหร่ สองกว่าๆมั้ง
สรุปกันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเรื่องราวของอาจารย์เศกมันมีอีกช่วงหนึ่ง ช่วงทำงาน เดี๋ยวเราไปคุยกันตอนต่อไป แต่ตอนเนี้ย ตั้งแต่เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้า ถ้าถามอาจารย์เศกว่า เออ พอเรามองย้อนกลับไปเนี่ย เราได้อะไรบ้างจากช่วงที่เราเจอในวัยเรียนน่ะ แล้วมันสามารถเอามาช่วยเราในวันนี้ได้
เมื่อกี้ตอนแรกช่วงแรกที่เราคุยกันอ่ะ ผม ผม ผมก็เปิดมาที่ดอกเตอร์ถามว่า เอ้ย เมื่อ เมื่อก่อนเป็นอย่างนู้น เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็อย่างที่บอกตอนแรกๆเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่กล้าขี้อายสั่นอะไรทั้งหลายแหล่ แล้วผมมาเรียนครุศาสตร์ ครุศาสตร์เป็นอะไรที่ต้องออกหน้าห้อง ที่ต้องเป็นครู ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห มัน มันทรมานชีวิตมากเลยนะ ในการที่เราต้องแบบก้าวข้ามความตื่นเต้นไปอ่ะ แต่สิ่ง แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือว่าเออ สิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราทำไม่ได้
อืม
สิ่งที่เราคิดว่าเรา เราแย่นะครับ แต่ถ้าเราฝึกฝนหนักๆอ่ะ เราต้องทำมันอะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะด้วยการบังคับ โดนบังคับ หรือบังคับตัวเองกันเพื่อที่จะทำมัน
อืม
มันก็ทำได้ ในที่สุดมันก็คือทำได้ ผมย้อนกลับไปเนี่ย
อืม
ผมตอนเนี้ยผมขึ้นเวทีเนี่ยมันไม่มีความสั่นอะไรอยู่เลยอ่ะ มันเห็นแล้วมันอยากขึ้นอีกต่างหาก มันอยากไปสอน
<laughs>
มันอยากแบบเฮ้ย มันอยากแบบ คือบางทีแบบ เห็นคนอื่นอยู่ บางทีอยากจะเดินขึ้นไป เฮ้ย ผมช่วยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่า เฮ้ย เรา คือชีวิตมันเปลี่ยน ซึ่งกับเมื่อก่อนนี่คือเราจะพยายามหลบหลบทุกวิถีทาง
อืม
อืม แล้วตอนนี้ขึ้นไป พอเราขึ้นไปเรารู้สึกมีความสุขมาก มากกว่าการที่เรานั่งอยู่ข้างล่าง เวลาที่ผมได้ออกไปสอน
อืม
ได้ออกไปบรรยาย ได้ออกไปขึ้นเวทีไปพูดคุยไปเป็นพิธีกรอ่ะ เฮ้ย มันมีความสุขมาก
อืม
มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อน แต่ที่มันผ่าน มันผ่านมาถึงวันตอนนี้ได้ ถ้าย้อนกลับไปก็คือว่า เพราะว่า เออ บางคนบอกว่าเราควรทำอะไรตามความชอบเนี่ย มันก็ถูก เราชอบอะไรเราก็ทำอย่างนั้น
อืม
แต่ถ้ามันจำเป็นแล้วมันต้องทำ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบแล้วเรา
อืม
เราทำสิ่งที่เราชอบไม่ได้อะ เราไม่มีทางเลือกอะ เราก็ทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มที่
อืม
ทำไปเรื่อยๆ ทำไปซ้ำๆอะ
อืม
จน จนวันหนึ่งอะ มันก็ มันก็ ผมว่ามองว่ามันเป็นประสาทอัตโนมัติเนาะ ถ้า
ใช่
ใช่ ถ้าตามหลักการเรียนรู้อะเนาะ มันก็คือมันก็เป็น เป็นไปโดยอัตโนมัติ มันเป็นไปเอง
อืม
เราไม่ต้องไป เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าหลายคนที่บอกว่า เฮ้ย เราทำนี้ไม่ได้หรอก ทำนี้ไม่ได้หรอก
อืม
ผมอยากบอกให้ทำเหอะ ถ้ามันไม่ตายอะ
ครับ
ไปทำเหอะ <chuckles>
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอาจารย์เสกใน part แรกนะครับ แค่ แค่นี้ก็ได้เห็นแง่มุมหลายอย่างนะ ผมชอบที่ เอ่อ มุมมองที่อาจารย์เสกเล่าให้ฟังเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันก็ง่ายอะ ถ้าเราบอกเราจะเลือกทำในสิ่งที่ชอบ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรายังไม่เคยลองทำเนี่ย เราจะไม่ชอบเนาะ ใช่ไหม อย่างที่อาจารย์เสกเล่าให้ฟังเนี่ย เขาก้าวข้ามสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยาก แต่ก็ยืนหยัดนะ อันเนี้ยเราเรียกว่า assertiveness เลยก็คือกล้าที่จะดึงที่จะเอาตัวเองอะ เอาว่ากูยังไงก็ต้องทำอะ แล้วผมสังเกตเลยนะชีวิตของอาจารย์เสก เอาแค่ช่วงวัยเรียนมันเหมือน มันเหมือนเป็นกรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ยิ่งไม่ ยิ่งมันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่รู้สึกว่าแต่ละที่ที่ไปเรียนเนี่ย มันยิ่งทำให้ตัวเองต้องเจอสิ่งที่ ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ชอบเจอคนขี้อาย อ้าว มึงก็ต้องมาเป็นครูนี่แหละ อ่ะ โดนเลยเหมือนเกลียด เกลียดอะไรต้องเจอสิ่งนั้นอ่ะ นี่นะผมว่ามันก็เป็นเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับ งั้นผมอยากจะสรุปใน part นี้นะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ย ออกมาเป็นโมเดลสักโมเดลหนึ่งแล้วกัน เพื่อให้พวกเรานะ น้องๆต่างๆนะครับ เอาไปใช้กันนะฮะ เพราะถอดจากสิ่งที่ผมได้พูดคุยกับอาจารย์เสกนะครับ ผมขอใช้ชื่อโมเดลว่าเสกกี้นะฮะ เสกกี้โมเดลนะครับ S E K Y นะครับ เพราะว่าแกชอบใช้ชื่อนี้ใน เอ่อ Facebook นะฮะ เสกกี้ของเรานะฮะ ก็ตัว S เนี่ย ผมว่ามันก็คือเรื่องของ self discovery นะครับ ผมคิดว่าชีวิตของคนเราดังที่เราเห็นของอาจารย์เสกเนี่ย คือมันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะเวลาของมันด้วย หลายครั้งเราอาจจะได้ใช้จุดแข็ง แต่หลายครั้งเราต้องใช้ชีวิตท่ามกลางเรื่องที่เรามีจุดอ่อนนะ แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะดีไม่ได้ เพราะแกก็แสดงให้เห็นว่าก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง มันไม่มีจุดอ่อนไหนแก้ไม่ได้นะ ทุกอย่างมันฝึกได้หมดเนี่ย แกทำให้ดูแล้วนะครับ ตัวถัดมาตัว E นะครับ embrace แล้วก็ accept failure ผมชอบตรงที่ว่าอาจารย์เสกยอมรับว่าตัวเองไม่ไม่ดีตรงไหน ไม่เป็นตรงไหน แล้วก็พอยอมรับว่าไม่ดีตรงไหนมีจุดอ่อนตรงไหนเนี่ยมัน มันเริ่มที่จะฝึกฝน เริ่มที่จะหาช่องทางแก้ไขตรงนั้นได้ ซึ่ง ในความเป็นจริงน้องๆหลายๆคนก็ต้องกล้านะครับ ที่จะต้องยอมรับตัวเองด้วยว่าเราไม่ดีตรงไหน เพราะการที่เราไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตเราได้ เพราะเพราะเราไม่กล้าที่จะยอมรับว่าเราผิดพลาดตรงไหนนั่นเองนะครับ ตัว K นะครับ keep practicing เนี่ยชัดเลย แกบอกมาตลอดเลยว่าเนี่ยสุดท้ายก็ต้องฝึกอ่ะ ไม่ได้ก็ต้องเจออ่ะ ไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้อ่ะ แล้วแล้วพอมันได้ปุ๊บ โอ้โห มันเกิดตัว Y ขึ้น ตัว Y ก็คือ yield positive energy มันเหมือนกับการที่เราเกลียดแต่เราไม่กลัว เรากล้าที่จะลองทำ ทำแล้วทำอีกทำซ้ำ จนมัน transform สิ่งที่เกลียด กลายเป็นสิ่งที่เรารัก แล้ว positive energy มันจะออกมาโดยอัตโนมัติเลยอย่างที่แกบอกในตอนท้ายที่สุดว่า จากเคยเป็นเด็กที่กลัวตื่นเวทีไม่กล้าอยู่กับผู้คน แต่วันนี้กลายเป็นว่าขอกูอยู่กับคนเยอะๆ เราไม่อยากเป็นผู้ชมอีกต่อไปแล้ว ขออยู่บนเวทีโลดแล่นบนเวทีดีกว่านั่นเอง นี่คือเรื่องราวทั้งหมด มันเป็น self transformation ที่น่าสนใจโมเดลหนึ่งนะครับ ก็อยากจะฝากเซกี้โมเดลนะฮะ ให้พวกเราลองเอาไปพิจารณา แล้วก็ปรับใช้กับชีวิตเราดูนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของอาจารย์เสกนะครับ ใน part แรก แต่ก็ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันได้ใน อี พี ถัดไปนะครับ เรื่องราวของอาจารย์เสกใน part ในโลกของการทำงานมีอีกหลายประเด็น ที่ผมอยากให้เราเรียนรู้จากชีวิตของแกเช่นกันนะครับ งั้นวันนี้นะครับ ผมดรพีและอาจารย์เสกเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน ติดตามเราสองคนกันได้ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
The Practical Zoomtopia Podcast. The people stories for your life.